นี่สองตัวกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ ตัวสองตัวเนี่ยใส่ใต้ถุนบ้านนะคะ อยู่ใต้ถุนบ้าน และไอตัวดำนี่ก็จะอยู่ตามป่าก็จะไปทั่วทั้งหมู่บ้านละค่ะ โชคดีที่ว่าหมาป่าไม่เอาไปกินนะคะ เขาอาศัยรอดอยู่ได้หลายปีแล้วค่ะตรงนี้ ก็ตัวที่สีเทานั่นก็อยู่ใต้ถุนบ้าน ตัวดำนี่เป็นตัวผู้ก็จะไปเรื่อยหาสาวๆ ก็ลูกหลายข้อกันนะคะ แต่ไม่รู้ลูกเป็นไหนเป็นไหนบ้าง ก็อาจจะโดนหมาป่าเอาไปกินบ้าง เพราะมีหมาหมาเขาเรียกอะไร หมาจิ้งจอกตัวน้อยๆอยู่บนเขาฝั่งโน้นค่ะ ก็บางวันบางคืนกลางคืนก็จะได้ยินเสียงแมวร้องก็อาจจะโดนเอาไปกินเนาะ นี่ ตอนนี้เข้ามาจ้องตากันกำลังทะเลาะกันอยู่เนาะ เฮ้ย อันนี้เขตฉันนะเว้ย อย่ามานะ จริงๆแล้วก็อาศัยด้วยกันนานแล้วค่ะ หลายปีมาก อาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านเราเนาะ แล้วก็บ้านเพื่อน ไปมาหาสู่กันอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้โชคดีเขาออกมาให้เราได้เห็นเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะเงียบสักพักนะ ดูว่าเขาจะคุยอะไรกันฝนฟ้าก็ทำท่าจะตกอีกแล้วว่าจะออกไปข้างนอก พายุเข้าลมแรงมาจากทะเลค่ะ ก็ดูเขาว่าเขาจะจะไปเมื่อไหร่ นี่ ทำตาถลอนถลอนใส่กัน ทะเลาะกันอยู่ค่ะ นี่บ้านฉันเขตฉัน พอดีจับนั่นน่ะ พอตัวเมียเข้าใกล้เขาตัวผู้เขาก็ร้อง ตัวดำเป็นตัวผู้ เดี๋ยวถ้าเข้าไปอีกนิดก็ได้ตบกันแน่นอนค่ะ ได้เอามือตบกันเนาะ ข่วนกันเขาเรียกข่วนกันเนาะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะทะเลาะกันนานแค่ไหนนานๆเขาเจอกันทีเนาะ เขาอาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านนี่เองค่ะ แล้วก็ตัวสีเทานี่ลูกหลายคอกแล้ว ลูกก็ไม่รู้ไปไหนหมด สัตว์ก็จะเอาไปกินบ้าง ภาษาแมวเนาะ ใครฟังออกบ้าง พระพุทธเจ้าเคยพูดว่าสัตว์ในอดีตพูดภาษามนุษย์ได้นะคะ นี่ก็เป็นภาษาของแมว แต่เราก็ฟังไม่ค่อยออก ดูสิเขาจะอยู่นานแค่ไหน เดี๋ยวถ้าเราออกไปเขาก็จะหนีแล้วแหละ เดี๋ยวดูใครจะลงลงมือก่อน ลงมือก่อนกันเนาะโอ้ยเมื่อยมือละ ตีกันสักทีสิจะได้เห็นโอ้ยใครลงมือก่อนเร็วๆอ่ะตัวนั้นไปแล้วไม่ลงมือกัน เนาะหนีไปแล้วหนีไปแล้วนู่นหนีไปนู่นแล้ว หนีไปแล้วนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นั่นนั่นอย่าตามฉันมานะอย่าตามฉันมานะ ไปร้องอยู่ตรงนู้น โอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ